ครับ สวัสดีครับ ครับ อันจากร้านอัน Rc Shop หรือว่า Rc Racing นะครับอ่าก็จำหน่ายเรือบังคับ ทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าหรือน้ำมันนะครับสำหรับ ผู้ที่เริ่มเล่นนะครับ จนถึงระดับแข่งขันครับ ร้านก็ตั้งอยู่ที่นะครับถนนพุทธสาคร หรือบางท่านอาจจะรู้จักอยู่ในนามสนามรถบังคับวิทยุ เค อาร์ ที นะครับ การมานะครับมาได้หลายทางนะครับ ก็จะถ้ามาจากทางสายสี่นะครับพุทธมณฑลสายสี่ก็วิ่งตรงมานะครับ จนข้ามเพชรเกษมนะครับข้ามเพชรเกษมมาปุ๊บนะครับจะอยู่ประมาณสี่กิโลข้อสังเกตง่ายๆก็คือนะครับจะข้ามสะพานข้ามคลองนะครับแล้วปากซอยเนี่ยจะมีเขียนว่าก๋วยเตี๋ยวหมูในดมอะครับผมก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณสองร้อยเมตรนะครับอ่าพอเลี้ยวมาสองร้อยเมตรปุ๊บจะเจอสี่แยกเล็กๆนะครับให้พี่เลี้ยวซ้ายแล้ววิ่งสุดซอยครับผมหาไม่ยากครับผม ทางร้านนะครับก็จำหน่ายอุปกรณ์ อาร์ ซี นะครับทุกชนิดไม่ว่าจะรถเรือบังคับเครื่องบินนะครับอ่า ทุกทุกให้ทุกท่านที่สนใจนะครับอ่าแต่ส่วนร้านเราเนี่ยจะเน้นไปทางเรือบังคับนะครับเยอะหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรือบังคับไฟฟ้านะครับเรือน้ำมันเรือไนโตรนะครับมีให้ให้เลือกได้ทุกๆอย่างเลยนะครับครับอ่าสำหรับเรือบังคับวิทยุนะครับทางร้านเราก็มีอุปกรณ์หรือว่าอะไหล่นะครับทุกๆชิ้นไว้คอยจำหน่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นใบพัดหางเสือนะครับสปีดมอเตอร์นะครับมีให้ครบทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ยังรับซ่อมตกแต่งเรือที่เป็น อาร์ ที อาร์ ครบชุดพร้อมเล่นมานะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อใดๆถ้าเราทำได้หรือแปลงได้นะครับเรายินดีรับทำให้หมดเลยครับผมครับสำหรับท่านที่สนใจเรือบังคับวิทยุนะครับ จะเดินทางมาดูที่ร้านก็ได้นะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามทางก่อนก็ได้ในกรณีมาไม่ถูกนะครับตามเบอร์โทรข้างล่างที่ขึ้นอยู่นี้เลยนะครับผม ครับวันนี้นะครับผมอัน อาร์ ซี นะครับทางร้านอัน Rc Shop ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับส่วนคราวหน้านั้นนะครับจะมีอะไรมาให้ชมกันอีกก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะครับส่วนวันนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ